เพราะจักรวาลคือสนามพลังงานขนาดใหญ่ที่ส่งคลื่นเข้ามาสัมผัสกับพลังงานของเราได้โดยตรง จิตของมนุษย์แต่ละคนมีคลื่นความถี่เฉพาะตัวเหมือนลายนิ้วมือ และเมื่อความถี่ของจิตคุณกับสนามพลังงานจูนตรงกันในระดับลึกก็อาจจะเป็นไปได้ที่คุณจะรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างคอย support ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ ทฤษฎีควอนตัมพูดไว้ชัดว่าอนุภาคสองสิ่งที่เคยเชื่อมโยงกันต่อให้อยู่ห่างกันคนละฟากจักรวาล คลื่นก็ยังส่งผลถึงกันได้ทันที โดยไม่มีข้อจำกัดทั้งเรื่องเวลาและระยะทาง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่ามีบางอย่างเข้ามาแบบไม่มีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าโดนใจ หรือแม้แต่ความเงียบที่เข้ามากระแทกที่กลางใจเรา นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าจักรวาลกำลังจับคลื่นของคุณได้อย่างถูกทาง